หลวงปู่ใหญ่ขออำนวยพรให้ลูกหลานทั้งหลายปลอดภัย วิบากกรรมของมวลมนุษยชาติเป็นเรื่องใหญ่ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อทำกรรมใดก็ต้องได้รับผลกรรมนั้น จะผ่อนเบาได้ด้วยจิตสำนึกผิด แล้วสร้างกรรมดี มีใจบริสุทธิ์สุจริต พลังงานบุญหลวงปู่จะร่วมกับการบุญที่ลูกหลานมุ่งมั่นทำแล้วช่วยลูกหลานได้ หนักให้เป็นเบาจากเบาให้ไม่เป็นอะไร ให้ปลอดภัย ปลอดภัยแล้วก็ต้องมุ่งมั่นทำดี สร้างกุศลต่อไป ไม่ประมาท ไม่ขาดสติ วิบากกรรมทั้งหลายที่มวลมนุษย์ได้รับอยู่ในขณะนี้ เป็นเพียงการเตือนจากกฎธรรมชาติเท่านั้น หากมวลมนุษย์ไม่ร่วมมือร่วมใจกัน ละอกุศล ร่วมกันบำเพ็ญกุศล ภัยพิบัติต่างๆ จะเพิ่มพูนมากขึ้น ฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายจึงต้องปฏิบัติกรรมฐาน สวดมนต์ เจริญภาวนากันให้มากขึ้น เพื่อเป็นพลังงานบุญกุศล และลายวิบากกรรมร้ายทั้งปวง ให้สลายความรุนแรงลง วิบากหลายประการอาจลดความสูญเสียได้ แต่ก็ต้องแลกเปลี่ยนเพื่อที่จะสูญเสียสิ่งอื่น เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขาอโหสิกรรมให้บางส่วน แต่บางส่วนเขาไม่อาจอโหสิกรรมให้ เราทั้งหลายก็ต้องเข้าใจ เห็นใจ เจ้ากรรมนายเวรด้วย มิใช่เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม แต่กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งที่ฝืนได้ยากยิ่งนัก ผู้ต่อรองช่วยเหลือก็อาจช่วยเหลือได้บางกรณี แต่บางกรณีก็แค่ผ่อนเบา บางกรณีช่วยไม่ได้ เพราะเป็นบาปหนัก ความรอดพ้นจากเพศภัยที่ต้องแลกมาด้วยความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไปนั้น คือบททดสอบจากพระธรรมชาติเจ้าอันสำคัญอย่างยิ่งนะลูกหลานเอ๋ย ว่ามนุษย์จะมีจิตสำนึกทางคุณธรรมครบถ้วนสมบูรณ์ และจิตสำนึกอันดีงามนั้นจะดำรงคงมั่นตลอดไป หรือหาไม่ ถ้าจิตสำนึกทางคุณธรรมยังบกพร่องและไม่อาจดำรงสืบทอดไปได้เนิ่นนานพอ เพศภัยร้ายก็จะยังเกิดอยู่ร่ำไป และจะเกิดบ่อยครั้ง รุนแรงมากขึ้นไปอีก ขยายขอบเขตการทดสอบมนุษย์ไปได้อีกจนกระทั่งกลายเป็นภัยพิบัติใหญ่ จิตมนุษย์ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายจะต้องฝึกฝนตนให้เกิดคุณธรรมชั้นสูงยิ่งขึ้น ละเอียดละออยิ่งขึ้น ความประมาทลดน้อยลงจนไม่เหลือ มีสติเพิ่มขึ้น เป็นมหาสติปัฏฐาน จึงจะป้องกันแก้ไขเหตุเพศภัยต่างๆได้อย่างถึงที่สุด ส่วนมนุษย์ผู้ไม่ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่ได้ให้เมตตา กรุณา มุทิตา แก่พวกเขาเต็มที่ไปแล้ว ต่อไปก็แล้วแต่พวกเขาว่าจะเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกจากมิจฉาทิฏฐิไปสู่สัมมาทิฏฐิได้หรือไม่ สำหรับลูกหลานผู้ใฝ่ธรรม หลวงปู่ใหญ่มาเรียกร้องให้ใฝ่รู้ใฝ่ปฏิบัติ อย่างลึกซึ้งละเอียดละออ กว้างไกลยิ่งขึ้น ทั้งนี้ก็เพื่อความเมตตากรุณา มุทิตา และสงเคราะห์ที่หลวงปู่ใหญ่ประสิทธิมอบให้ลูกหลานตลอดมานั้น จะได้ส่งผลเป็นอานิสงส์อานุภาพเลิศล้ำ แก่ลูกหลานได้เต็มที่ จะได้ทำให้ลูกหลานรอดพ้นภัยพิบัติได้แท้จริง ร่วมกันสืบพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนถึง ห้าพัน ปีต่อไป นะลูกหลานเอ๋ย บุญบารมีและความใฝ่ดีของลูกหลานเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะพิทักษ์รักษาลูกหลานให้มั่นคงอยู่ในวิหารแห่งคุณธรรมของมนุษย์สืบต่อไป เพื่อให้ลูกหลานไม่ร่วงหล่นสู่ภพภูมิที่ต่ำทรามลงไป เช่น ภูมิเดรัจฉาน เปรต อสุรกาย สัตว์นรก เป็นต้น เมื่อสิ่งที่มากระตุ้นมีพลังงานรุนแรงมากขึ้น ทำอย่างไรจึงจะทำให้คุณธรรมในจิตใจดำรงอยู่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวคลอนแคลน ก็คือการสวดมนต์เป็นพื้นฐานสำคัญนะลูกหลานเอ๋ย จงสวดมนต์บ่อยๆ สวดทุกอิริยาบถ สวดทุกขณะ สวดแม้ในขณะทำงานอยู่ โดยท่องคำสวดสั้นๆก็ได้ เช่น พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคัจฉามิ อย่างนี้เป็นต้น เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะลูก ถ้าลูกหลานห่างจากบทสวดมนต์ ห่างจากไตรสรณคม ลูกหลานจะถูกมารและวิบากบาปกรรม ดึงตัว ดึงจิตวิญญาณ เพื่อไปเป็นเหยื่อ หรือเป็นพวกด้วย เพราะยุคนี้พลังงานทั้งหลาย มันเป็นเช่นนี้นะลูกหลานเอ๋ย เพราะฉะนั้นจงสวดมนต์ทุกขณะตลอดเวลานะลูกหลานเอ๋ย ลูกหลานเอ๋ย พระธรรมธาตุเจ้ากำลังให้บทเรียนแก่มนุษย์ ใครเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ต้องหวาดหวั่นใจนะลูก แต่ก็ไม่ควรประมาท ต้องทำดีให้มากขึ้น อุดรอยรั่ว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ถมความบกพร่องให้เต็มบริบูรณ์ยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือ อย่าหยุดทำความดี ถ้าหยุดแล้วความดีที่ทำยังบกพร่องอยู่ ยังไม่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ผลของความบกพร่องนั้นจะมารวมตัวกัน กลายเป็นความผิดพลาดในระดับส่วนรวม ดุจดังกระแสน้ำแควเล็กแควน้อย ไหลมารวมตัวกัน เป็นมหาสมุทรนั่นเอง การที่ธรรมชาติกำลังขุ่นเคืองมนุษย์อยู่ในขณะนี้และกำลังแจ้งข่าวสารอันลึกซึ้งเข้าสู่จิตสำนึกของมนุษย์ในขณะนี้ถ้ามนุษย์คนใดรู้ซึ้งเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตนให้ทันเวลาล้อมรวมจิตสำนึกของตนเข้าแนบแน่นเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมได้มีคุณภาพจิตถึงความสะอาดสว่างสงบได้แท้จริงอย่างน้อยที่สุดคือขั้นโสดาบันมนุษย์นั้นจะได้ชื่อว่าเป็นผู้รอดพ้นจากภัยพิบัติและอาจช่วยเหลือผู้อื่นให้รอดได้ตามสมควรแก่บารมีที่ได้บำเพ็ญมาแต่ถึงอย่างไรก็เป็นอันสบายใจได้เมื่อบรรลุถึงโสดาบันเป็นพื้นฐานแล้วว่าเฉพาะตนเองนั้นสามารถรอดพ้นภัยพิบัติได้แน่นอน รอดคือรอดแบบไหน รอดแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเช่นแม้นกายจะต้องตายไปแต่จิตผ่องแผ้วแจ่มใส ทำให้ได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นกว่านี้ก็เรียกว่ารอดเหมือนกันขอลูกหลานทั้งหลายอย่ายึดมั่นว่ารอดคือรอดตายเท่านั้นยึดมั่นแบบนั้นผิดหลักสัจธรรมทำให้เราจมอยู่ในความทุกข์ถอนตัวไม่ขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเราอาจรอดตายได้ถ้าพลังแห่งความดีของคนดีมีจำนวนและปริมาณมากพอล้อมรวมกันเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ทันเวลา แต่ถ้าไม่รอดตายก็จงปลงใจให้ตกว่าร่างกายจะตายก็ให้ตายไปเพราะธาตุทั้งสี่เป็นของโลกนี้เรายืมเขามาเขามาทวงคืนเราก็ให้คืนเขาไปด้วยใจยินดีไม่ขัดขืนแล้วกำหนดใจเราให้คำนึงถึงแต่คุณธรรมบุญกุศลที่เราได้บำเพ็ญมา ฝึกจิตตนเช่นนี้บ่อยๆเราจะได้คุณภาพจิตที่ประเสริฐเกื้อกูลต่อตัวเราเองไปจนถึงวาระจิตสุดท้ายเมื่อต้องเผชิญกับความตายเราจะไม่เสียดายกายนี้เราจะไม่หม่นหมองครองความโศกเพราะเราภาคภูมิอยู่กับบุญกุศลที่เราได้สะสมมาเรามั่นใจในจิตตนว่าเมื่อพ้นจากกายนี้ไปแล้วไปสู่ภพภูมิที่สูงส่งยิ่งกว่าดีงามยิ่งกว่าเป็นที่อยู่นี้แน่นอน นี่คือความรอดที่แท้จริงนะลูกหลานเอ๋ย